วัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองป่ายมื้อนี้มาดามกับมา อ่า บี แอนด์ คิว เด้อค่ะเด้อมื้อนี้ว่าสิมาหาอันก้อนขี้หินขี้ดินนะคะพี่น้องมาเห็นดอกไม้งามๆพี่น้องจ๋าก็โอ้ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้อีกแล้วค่ะแถวนี้สิเป็นดอกลิลลี่นะคะ สามต้นสิบห้าปอนด์นี่ค่ะมีหลากสีสันเลยนะคะพี่น้อง อ่าแถวนี้จะเป็นต้นลิลลี่ สวยๆสีงามๆค่ะพี่น้องสีเหลืองๆ สามต้นสิบห้าปอนด์นะคะ สามีมาดามว่า <laughs> เจ้าอย่าซื้อไปอีกเด้อมันบ่มีหม่องปลูกเลยได้ยินเฮียนน่ะนะว่าซั่นว่า <laughs> เอ้ยดอกพี่น้องผู้หญิงกับอันดอกไม้เนาะค่ะเนาะก็มีหลายอย่างนะคะพี่น้องจ๋า มีอ่าเป็น พวกดอกน้อยๆแน่ๆนี่ก็มีนะคะ แล้วก็เป็นพวกกระเช้าก็มีค่ะ นะคะ แต่ยี่นี่เขาเจ้าก็สิขายพวกดินพวกกระถาง กระถางก็มีนะคะอืม ดอกไม้งามๆนะพี่น้อง เห็นปะคะอันที่เป็น กระเช้านี้ก็มีสวยๆหอยๆอย่างสีก็มีเต็มเลยนะคะ แต่ก็มีดอกงอนไก่น้ำพี่น้อง บ้านเขาสิเอิ้นดอกงอนไก่นี่ ดอกงอนไก่สีเหลืองสีนี่มีหมดเลยนะคะ ดอกไม้สวยๆ อันนี้ต้นอันนี้น้ำค่ะบ้านเขาเอิ้นนี่ เป็นดอกไม้ทั้งบ้านเฮาก็มีค่ะพี่น้อง อันนี้ต้นละแปดปอนด์ ต้นละแปดปอนด์นะคะพี่น้องคุณนะ มาดามต้องทายต้องอันนี้นะเด้อค่ะเด้อ ฮัลโหล darling <laughs> เดี๋ยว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  ดอกดาวเลี้ยงผมนะคะ มาดามสิเบิ่งไปอันเร็วๆเด้อพี่น้องเด้อ ผัวกับฟ้าว เมียก็อยากทายนะคะ เมียก็อยากทาย สวยๆเด้อค่ะพี่น้องจ้า สีเขียว ดาวเรื่องก็มีตัวปลอมก็มี โอเคค่ะนี่เป็นต้นนางกวักด้วยค่ะพี่น้อง นางกวักบ้านเฮา อันนี้เป็นดอกกระเจียวไหม <laughs> พวกต้นกระบองเพชรค่ะ กระบองเพชร ที่ปลูกในบ้านนะคะเป็นดอกไม้ที่ปลูกในบ้านประดับในบ้าน ดอกดอกกระบองเพชรค่ะ ส้มจี๊ดส้มจี๊ด กล้วยไม้ก็มีนะคะเด้อ แล้วก็มีต้นวาสนา วาสนาก็มี นะคะต้นวาสนา ต้นวาสนา สามสิบจักปอนด์เนี่ย โอ้ สามสิบเจ็ดปอนด์นะคะต้นวาสนา สามสิบเจ็ดปอนด์แล้วก็กล้วยไม้ กล้วยไม้ค่ะโอ้ยดอกไม้สีนี้งามแต่ มึงดูหรอค่ะ กล้วยไม้ต้นนี้สิบสองปอนด์นะคะ สิบสองปอนด์ สวยๆค่ะพี่น้อง อืม แล้วก็มีอืม เคียเงินเคียทองผมนะคะพี่น้อง โอเคค่ะเดี๋ยวคนมาละ ก็เห็นกล้วยไม้สีน้ำเงินบ่ค่ะพี่น้องนะกล้วยไม้สีน้ำเงิน <laughs> สวยๆแปลกๆวันนี้ก็ได้แรง ว่านหางจระเข้ก็มีได้อค่ะเด้อ เบิ่งไปเร็วๆเด้อพี่น้องเด้อคนหลายเด้อ อืม วันนี้ก็จัดมิน นี่ยังล่ะ โอ้ โถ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 คิวเด้อค่ะเด้อ มีพวกของพวกหยังหลายนะคะ มื้อนี้มาดามกับสามีมาเบิ่งอัน ว่าสิมาหาเบิ่งที่ปูพื้น ในห้องกา การ์เดนรูมล่ะค่ะ จักสิได้บ่ได้ มันสิเป็นพวก ไม้ปูพื้นหรือว่าอหย่างจังซี่นะคะพี่น้อง พวกพรมพวกหยัง มีเมดนะคะอยู่ บี แอนด์ คิว ก็สิขอทายทายหยุดๆนะเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า คน อยู่ไฟได้ไหม No.
Madam Nuch ยู เค นะขอนแก่นโฮมสไตล์แบบบ้านๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งและ Subscribe นะคะ